ดีค่ะ
มันนั่งอยู่หม่องฉัน
พากันเฮ็ดหยัง
กินข้าวกินข้าวกินหลัง
รอบรอบที่เท่าใดแล้วเนี่ย
รอบที่แปดร้อยจ้า
ฉันรีก่อนฉันอยากฉันออกคลิปอันวราพร
อันนี้นี่ค่ะนี่ค่ะ
<laughs> ได้อะไรกินคะ
ตำซั่วได้จ้าตำซั่วจ้า
ยายฉันตามวราพรมาสั่น
กิน กินยั่วๆดู
ก็จะดีดใจตา
อืมบกม่วงสมแท้
หนีก่อนเด้อให้วราพรเศร้าทายก่อนจักเสีย
เอาห่วงมาในได้ด่านั่น ทาตาบกม่วงมาเนี่ย
โอ้ยเป็นหยังคือต้องเอาลิ้นออกมาก่อน เอา
เราก็ต้องเดลิ้นออกมาสิ
เหรอ
เขียว เขียว
น้องไผ่ได้ยังกินน้องไผ่อะ
น้องไพ่เขาถามเอออี
เอาสัวอีเอ็นสัวอุตส่าห์เอิดน้องไผ่ได้เนี่ย ได้ยังกินน้องไผ่
เอา
กะเพรา
มากน้องชายบ่
กะเพราหมู
ตายแล้วพอดีล่ะคดีเอ็ดไป
เขาไปนอนบ้านน้ำกันละเด้เขาไปนอนบ้านกัน
คดีเอ็ดไปได้เฮ็ดวงใหม่ไปลุงสุริยาเวอร์ชันสอง
เออ
น้องตาน้องตานี่ดังเป็นหนึ่ง
ยั่วๆค่ะรอบดึก เออโอ้ยดีดใส่ตาได้ไหม เออ
บอยว่าไม่สม
ผู้ใดตำอ่ะ
สาวเอ็นสีว่าเพื่อนต่ำจ้ะ
อุ้ยเอ็นซีตำเลือดเด้อจะบอก เออเออ <laughs> ไม่ ไม่ใช่เขาหูดังอะนะ
ต้องยั่ว
อุ้ยตำค่ะ สาวเอ็นซีตำนะคะ สาวเอ็นซี ฝีมือสาวเอ็นซี
อันนี้ปิ้งปลาแดกนะคะ
วางใจ เค เอฟ ซี เขาอย่ามันจับ
ปิ้งปลาแดกเตี่ย
ปิ้งปลาแดกทอดปลาแดกเลือดลูกสาวมา
เอานี่บอที่ว่า
แม่
กินปลาแดกติดมือน่ะบอ
แต่มันเศร้ามีมันบอกกินมันคักแต่มันเลือดเนื้อมันแน่นมาก
โอ้ย
อร่อยแบบเลิศนะคะ
เขียว
ตำซั่วยั่วๆ
มันต้องมีคนจักให้มันเด้จะกินตามบักม่วงและล่ะ
เราไปตำอยู่เราไปเอาอันมะม่วง
อันนี้
บ่
อันนี้เขาร้านเจฮูจานเขาร้าน
แมน น่ะเราไปตำมันจังแซ่บ ตำมะม่วง โอ้ย เออเออเออ เออเออ
มันคืออะไรวะนาง
ว่ากันดีดีสูเออ
แค่ภาพสดเหรอ
บ่
ดู
เขา
รีวิวจากโยโกะกินปลาแดกนะคะนี่คือปลาแดกค่ะ
เนื้อแน่นมากปลาแดกจากกันทลักค่ะคุณจะลำแผล
ปลาแดกค่ะ กินแล้วก็ดมมือเจ้าของมาเนี่ย เออ
แล้วพรุ่งนี้จะทำมันนั้นมา
ทำอะไร
ปลาจุ่ม
อะไรนะ
ไปนี้จะไปนี้จะปั่นน้ำจิ้มไว้เลย
ปลาจุ่มเหรอ
ปลาจุ่มแล้วจะมาแวะตลาดต้นมะเกลือแล้วก็จะสั่งให้เขาแล่ปลาทั้งสองตัวแล้วก็
พรุ่งนี้จะทำอ่อมบอกหอยเดี๋ยวจะเอามาสู่
ใช่ไหม
หลายอย่าง
หลายอย่าง
แม่ย่าสิเฮ็ดสู้กินได้มื้ออื่นน่ะ แม่ย่าสิเฮ็ดกับข้าวมาสู่
แม่ยารับม้วนมวนได้ตะกี้เป็นไอดอลนะ
แม่ย่าก็สิมามื้ออื่นน่ะ
รู้ไหมฉันฟังเพลงคอยรักต่างแดนเพลงแรกนะแม่ตาลได้ร้อง
อืม
เล่นเรื่องแม่ยาปากไว้สะไพปากงอ
เออตาวกันแล้วตาวอดีตกันไปเนี่ย
จริงๆอีหลี สาวไทยแลนด์ยังค่อยถ่า
อืม
แม่ตาลเป็นคนร้องเป็นนางเอก
อืม
แดนดอกบัวแต่ไอรอนนะ
เซนเซอร์พี่นมด้วยนะคะ พี่ไม่ห้ามดูไม่ต้องเซนเซอร์
<laughs> เออเออออกหน้าไปที่กระดมมือ <laughs> งึดไหลกินปลาแดกแล้วก็ดมมือเจ้าของมัน
เวลาไปเงียวเงียวอะไรกัน
เออ เหี่ยวแล้วแล้วก็มาจับปลาแดกแล้วก็กินแล้วก็ดมอีกคือเอา
เอาพ่อต่อค่ะ
เดี๋ยวคำสุดท้ายก่อน
ก็พื้นพ้นขามันเลย
สิเว้าพื้นคนแต่
จ้า
เออ
โอ้ยไปตำมาอยู่เนี่ยเต็นเนี่ย
เส้นนี้ไม่ต้องบอกคุณคนนะคะ
โอ้
ว่าแบบว่า เห็นแล้วก่อน
แจวหรือหยังหรือหยัง
ผู้ใด
แจว แจวหยัง แจวห่วง
กินผู้เดียว เห็นมากินผู้เดียวบ่ได้เอิ้นแน่นั่น
ดูตามมาม่วงกูกินแน่
เฮ็ดหยังมา เฮ็ดหยังมา
แก้ว
แจ่วบักม่วง
กระบักม่วง
อุ้ยเลิศ
เฮียจะหัวหมูหวานซะหรอก
ไปแล้วค่ะฝากไว้ส่ำนี้นะคะฝากติดตามช่องวราพาเพลินด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
สองร้อย